นายไม่มีงานแกก็มีงานเยอะแยะของแกแต่แกยังสละเวลาช่วยพวกเรา
สวัสดีนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามชม
ก็เราก็ถือว่า เรามีร่วมกันนะครับ
ช่อง
มีกรรมร่วมกันนะพี่ทนายนะ
อ้อพอเพียงนะครับ ตอนนี้ก็มาลุ้นกันต่อนะครับใบที่
ก็คอยช่วยตามเชฟตามมือนั้นให้นะพี่ทนายสมเพศเวทนา
3 แต่ใบที่ 3จะเป็นแบบเรียบๆง่ายๆนะครับ เพราะว่าผมจะเลี้ยงปลา
ก็สมเพศเวทนาเขาไปละครับผมเนาะ
ที่แม่คำใสจับมาได้นะครับ เป็นปลาช่อนนะครับที่มีไข่เต็มท้องนะครับ
ก็ ความเสื่อมเรื่องสรรเสริญเรื่องไป
แม่เขาบอกจะแปะซะนะครับ <laughs>
ชาวบ้านได้ นะครับชาวบ้านได้รู้เรื่องกฎหมายครับ
ผมก็เลยขอซื้อแม่บอกแม่ห้ามแปะครับ
ชาวบ้านได้รู้เรื่อง
ผมจะเอามาเลี้ยงนะครับผม
เทคโนโลยีรู้เรื่องโซเชียลครับ
นะครับ ก็มาลุ้นกันใบที่ 3 ต่อไปนะครับผม
ชาวบ้านไม่มีรายได้นะครับสำหรับบางคนบางกลุ่มที่ไม่อิจฉานะครับ ที่ไม่อิจฉาหรือริษยาใครนะครับ คนคนนั้นเขาก็อยู่ได้นะครับ ได้เงินนะครับเนาะ มามีสัมมาอาชีพทำนะครับ พี่ไม่ต้องสงสัยหรอกครับทนายก็บอกว่ามีอะไรก็บอกแกก่อนจะพูด คือ ถ้าจะพูดนะครับ ก็พี่ทนายก็ดักไปแล้วอย่ามาบอกว่ารู้เท่าไปถึงการเพราะมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ยกเว้นคนบางกลุ่มที่ยกเว้นคนบางกลุ่มนะครับคนบางกลุ่มที่คอยแต่อิจฉาริษยาแต่ไม่ทำอะไรเลยทำสิ่งดีๆไม่ทำหรอกครับผม แม่ผู้ใหญ่บอกว่าไม่ทันคิดใช่ครับเขาก็ลืมตัวไปนะครับเขาก็นึกว่าเป็นยูทูบเบอร์ ก็เป็นยูทูบเบอร์ ธรรมดานะครับไม่ใช่ข้าราชการนะครับที่จะมารับแล้วก็โอ้อย่างลุงนี่ก็ยังโดนครับผมพ่อผู้ใหญ่นิ่มก็ลืมแกอาจจะลืมตัวไปนะครับไม่ทันคิดนะครับเพราะว่าแกเป็นข้าราชการนะครับเนาะก็อย่างว่านั่นแหละ
มานะครับใบที่ 3
ก็คนมันบ้านๆก็คนมันไม่ได้รู้กฎหมายเยอะนะครับเนาะอันนี้ก็เราก็พูดมันก็พูดได้แค่นี้แหละพี่ทนายจะให้พูดถึงยังไงครับผมจะบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการไม่ได้นะพี่นะ เพราะว่าพี่พูดดักไปแล้วอย่าบอกแล้วว่ารู้เท่าไม่ถึงการมันก็ใช่อ่ะพี่มันก็เป็นอย่างนั้นถามว่ามาเผาพริกเผาเกลือตอนนี้เขาเปิดเพลงเสียงดังม่วนเลย ครับผมดูโฆษณาแล้วจาก FC ระยองนะครับ
ครับใบที่3กำลังจะลง
แล้วลุงแกไม่ได้เป็นอะไรก็ให้เขารับก็ใช่ไงครับ
พื้นแล้วนะครับ
มันก็หา มันไม่รู้ว่า มันลุง ก็ คนที่อยู่รอบข้างลุงนะครับ
นะครับ ใบที่ 3 ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ
คนพวกนี้มันมีความริษยานะครับมันก็ทำคนที่อยู่รอบข้างลุง
ใบที่3ก็ใส่น้ำเลย
มันไม่มีอะไรมากหรอกอิจฉาเป็นเหตุอิจฉาไม่เท่าไหร่ครับพวกนี้มันต้องริษยาแล้วครับริษยาอาฆาตมันจึงบอกเกิดความชั่วถ้ามันมีความริษยาในมันสมองของมันเมื่อไหร่ในสามัญสำนึกของมันเมื่อไหร่นะครับมันก็จะทำลายล้างคนอื่นไปเรื่อยนะครับทำให้เขารำคาญใจถึงจะทำร้าย
ครับ
ไม่ได้แต่ก็ทำให้เขารำคาญใจให้เกิดความทุกข์ในจิตใจนะครับไอ้พวกนี้มันทำได้ทุกอย่างนะครับเนาะไม่รู้ว่าใครไปขี้บนหัว มันก็ไม่รู้นะครับผม หายใจด้วยแล้วแต่โอ๊ยขนาดคนเนี่ยบ่ได้หายใจเขาเลย
ถึงว่าเนี่ยเบาหน่อยชีดเบาหน่อยแรงจัง
ฮะ เอาไม่ใช่ด่า
แค่นี้
พูดถึงหลักธรรมะ
ดูแล้ว
พูดถึงหลักธรรมะ
ได้แค่นี้เขาก็กินข้าวขี้ไม่ออกแล้ว
เอาแค่นี้ขี้ไม่ออกเลยใช่ไหมตายแล้ว ใช่
อุ้ยคำว่าสุภาพ
อิจฉาผมก็อิจฉาจะว่าเลยคำว่าอิจฉามันเกิดได้ทุกคนแต่ว่าสามัญสำนึกหรือจิตใจของคนมันจะต่อยอดไปถึงไหนแค่นั้นเองผมอิจฉาอิจฉาที่ลุงได้อิจฉาที่พ่อผู้ใหญ่นิ่มได้แต่ผมก็ใช้หลักมุทิตาเข้าด้วยผมใช้หลักมุทิตาคือยินดีกับเขาถึงเราจะอิจฉาแต่เราไม่ได้มันอยู่ที่ใครมันอยู่ที่ว่า FC จะให้ใครอยู่ที่ว่าเขาจะให้ใครเราอิจฉาได้แต่เราต้องใช้หลักมุทิตาด้วยนะครับไม่ใช่อิจฉาแล้วไปเพิ่มด้วยความริษยาไม่อยากให้ใครได้ดีกว่านะครับ ผมอิจฉาแต่ผมใช้หลักมุทิตาใช้หลักพรหมวิหารสี่นะครับเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะครับผมก็เอาข้อมุทิตาคือร่วมยินดีกับเขาที่เขาได้ดีนะครับนะอิจฉาได้ครับผมไม่ใช่อิจฉาไม่ได้แต่ไอ้พวกนี้มันอิจฉาแล้วมันริษยาด้วยนะครับริษยาคือนะครับไม่อยากให้ใครได้ดีกว่านะครับความอิจฉาก็คืออิจฉาที่เขาได้สิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับผม นะครับมันแค่ความอิจฉามันไม่เท่าไหร่แต่พวกนี้มันริษยาด้วยนะครับว่าด้วยอิจฉาและริษยาในวันนี้นะครับผมนะมันมีข้อแตกต่างกันนะครับระหว่างอิจฉากับริษยาอิจฉาได้
นี่ก็เอาน้ำใส่นะครับเดี๋ยวจะไป
แต่เราใช้หลักมุทิตาเขาช่วย
รับ
นะครับก็คือยินดีกับเขาได้นะครับยินดีเขาด้วยเขาได้ก็ยินดีแต่ไอ้พวกนี้ไอ้พวกที่เตรียมฟ้องอ่ะลูกขี้ฟ้องอ่ะ
ปลาช่อนมานะครับ
นะครับนะไอ้ลูกขี้ฟ้องอ่ะนะครับผมพวกริษยานะครับอันนี้เรียกพวกริษยานะครับริษยาอาฆาตเป็นบ่อกเกิดแห่งความชั่ว ยิบทนายกำลังมานะครับนะถ้าไม่แวะมีเครื่องอ่ะวันนี้อ่ะดูดิมีเครื่องอ่ะวันนี้อ่ะผ่านไปผ่านมากี่รอบแล้วพี่ แวะด้วย มันเส้นบางๆกั้นอยู่ใช่ครับมันเส้นบางๆกั้นอยู่อยู่ที่ว่าใครจะทำยังไงอยู่ที่ใครจะคิดดี
นะครับ เดี๋ยวก็ไปกันนะครับไป เอาปลาช่อนนะครับผม
ไอ้พวกนี้มันคิดชั่วนะครับ
เอาสัก10 นาทีครับได้ยังครับ 10 นาที
มีความอิจฉาและริษยาเข้ามาช่วยทาแป้งมาสั่นไม่แวะแน่นอนมาสั่น
โอ้เพิ่งได้5 นาทีเอง
แล้วแต่แก แล้วแต่แกแล้วกันนะครับแล้วแต่พี่แกนะครับ
เดี๋ยวก็หาน้ำมาเพิ่มนะ
แกไม่แกก็จะไม่แวะแกอาจจะมีธุระด่วนนะครับเราก็เข้าใจนะครับ เขาอาจจะไม่มองเขาอาจจะมองข้ามคนตัวเล็กๆอย่างคิดก็ได้นะครับผมเนาะ ใช่นะ มึนหนาดำครับเครียดมันหนาดำครับเครียดครับผมไอ้พวกนี้มันแบบ ยังไงล่ะจะบ้ายังไงดีนะครับเขา จะคลิปยังไม่ครบ4 วันเลยยังครับผมยัง นะครับ ก็นั่นแหละครับมันมีความอิจฉาเป็นเหตุสังเกตได้ริษยาเป็นเหตุนะครับริษยาเลยไม่ได้อิจฉาแล้วพวกนี้ ไม่ได้อิจฉาหรอกไม่ได้สนใจว่าเขาจะดีเขาจะได้ยังไงอะไรยังไงมันริษยาเลยครับเห็นคนอื่นได้ดีเป็นไม่ได้ครับคนนี้ ที่ทาแป้งทาแป้งอุ้ยแป้งอยู่ในห้องครับ ถามนะแต่เราผิดครับ โอ้ยอ่านโอ้ยกันยังเบาอยู่นี่กันยังจมอยู่พยังคงนะครับข่อยไม่ได้ไปหาเห็นน้ำเจ้าดอกข่อยกักตัวอยู่เดี๋ยวจะเป็นเหตุสังเกตได้นะครับผม ขายเสือขายเสือเอาซะนะเดี๋ยวรอคนมารับออเดอร์กันไหม นี่เสือก็ได้ ครับผม เสือน้ำนี้ อันนี้ใครชอบเลยครับเห็นชอบนะครับผู้ชายนะครับใครจะซื้อไปฝากลูกฝากหลานนะครับมันเป็นเสื้อคลุมที่อยากเป็นทางการได้นะครับอย่างเราใส่เสื้อข้างในอย่างเงี้ยแต่ผมวันนี้ใส่เสื้อแบบไม่นั่นไม่ นี่มันจะเป็นเสื้อคลุมนะครับมันจะเรียบร้อยมันจะเป็นทางการมากนะครับ นี่เสื้อตัวนี้นะครับ
ก็
<coughs> ที่กินข้าวหรือยังยังไม่กินนะครับผมนะครับ
ได้ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็ ค่อยให้น้องๆมาช่วยขยับอีกทีนะครับ
คือมันเป็นเสื้อที่ไม่หนา
แล้วก็
แล้วก็มันก็เป็น
จัดระดับนะครับ ให้มันได้ balance กัน
นะครับมีกันกระดุมเม็ดหนึ่งนะครับ
ให้มัน balance ไปทางนู้นนะครับให้น้ำมันออก หรือไม่แน่อาจจะน้ำออกมาทางนี้นะครับเพราะว่าด้านนู้นมันสูงกว่า
นี่ครับมันจะเป็น แบบใส่ไปไหนมาไหนก็ได้มีถุงให้ใส่แล้วก็หรือเราจะใส่เสื้อคลุมทำงานก็ได้นะครับกันแดดได้นะครับผมเป็นเสื้อผ้าขาวนะครับราคาแค่350
จะปรับที่ง่ายกว่า
บาทครับผมใครสนใจก็สั่งซื้อได้ครับเนี่ยครับมันจะเป็นเสื้อคลุมแล้วก็มันจะเป็นทางการแล้วก็ไปไหนมาไหนเข้าวัดเข้าวาหรือว่าไปงานราชการติดต่อราชการใส่ได้ครับ
นะครับท่านใดจะซื้อเสื้อของแม่คำใสเสื้อผ้าแม่คำใสก็
คิดเห็นว่า
เข้าไปดูไลฟ์สด
แล้วทำไมแต่ก่อนคิดไม่เห็นอ่ะเดี๋ยวจะแอบซื้ออยู่นะครับเดี๋ยวจะแอบขโมยนะครับ
ของ ชิดปากแปรได้นะครับผมตอนนี้กำลัง
แม่สวยชิดนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย
ไลฟ์สดช่วยแม่อยู่นะครับผม
คือมันมีหลายสีนะครับ
ช่วยแม่ขายผ้าอยู่นะครับ
ถ้าสำหรับผู้หญิงก็จะใช้สีนี้นะครับ สวยๆ
นี่ครับ
อันนี้คือถ้าแบบเรียบๆเราจะไปงานราชการงานไหนก็ได้หรืออันนี้ไปงานบุญสำหรับท่านผู้หญิงนะครับใส่เสื้อด้านในนะครับไม่ร้อนนะครับใส่เสื้อด้านในมันก็จะดูเรียบร้อยนะครับนี่เสื้อ
กำลังไลฟ์อยู่นะครับ
นะอันนี้สำหรับท่านหญิงลายแบบผู้หญิงก็มีนะครับลายสวยๆนะครับผม
นะครับก็เป็นเถียงนานะครับผม
ซื้อตัวนี้สันว่า โอ้ยเดี๋ยวรอให้แม่เขามารับออเดอร์ก่อนนะครับมันเป็นสวยนะครับมันใส่ไปไหนมาได้เดี๋ยวผมก็แอบขโมยของแม่เอาแล้วกันนะครับไปซื้อนะครับผม มีอะไร อกเท่าไหร่นะครับมันเป็นเสื้อคลุมครับมันเป็นเสื้อคลุมไม่เกี่ยวกับอกนะครับผม
Free size free size
มัน free size อ่ะมัน free size นะครับ ฝ้าเปิดร้านขายทุกอย่างเลยเด้อชิดครับผมก็กะว่าจะเอาของแม่ไปขายด้วยเดี๋ยวผมเปิดร้านเดี๋ยวผมรอกักตัวผมก่อนเดี๋ยวผมก็ไปทำอะไรกับพี่กินั่นแหละครับผมก็คุยกันไว้แล้วนะครับผมนะพี่กิอย่าลืมที่คุยกันไว้นะครับผม <laughs> นะครับมันเป็นเสื้อแบบเป็นทางการเข้าใส่เข้าวัดเข้าวาใส่เสื้อลำลองข้างในนะครับแล้วก็ใส่เสื้อคลุมตัวนี้มันก็เป็นทางการแล้วครับผม ไซส์ใหญ่มีปากชิดอันนี้เป็น free size นะแต่น่าจะอยู่ที่ประมาณ XXL ครับผมคนที่ใส่ XL ใส่ได้นะครับถ้าใหญ่กว่านั้นก็จะไม่แน่ใจนะครับเนาะอันนี้มันจะไม่มีไซส์นะครับเป็นเสื้อคลุมธรรมดาคนล่างประมาณชิดอย่างเงี้ยมันก็โอเคใส่ได้ครับผมสำหรับท่านหญิงนะครับลายสำหรับผู้หญิงก็มีแบบนี้มีลายนี้นะครับแล้วแต่ใครจะเลือกลายนะครับแต่ผมชอบสีนี้ นะครับ สีนี้นะครับใส่ได้มันจะมีแบบสองสีอันนี้จะเป็นสีทองเลยใส่แบบเหลืองทองนี่ก็สวยนะครับใส่ไปวัดไปวาไปติดต่อราชการอะไรก็ได้นะครับ
ครับนี่ก็ ไลฟ์สดกันบนเถียงนาเลยนะครับผม
ก็คือหนึ่งเราไม่ต้องใส่สูทอะไรแบบนั้นนะครับ
<laughs>
ถ้าชิดเห็นชุดนี้นะครับ
ไม่มีที่ไหนในโลกนะครับ ที่จะทำได้แบบนี้นะครับผม
ถ้าชิดเห็นชุดนี้ตั้งแต่ทีแรกนะชิดใส่ไปแล้วครับใส่เข้า
นี่นะครับ
ใส่ไปกรุงเทพกับลุงแล้วครับผมโอ้ ผมไม่รู้ไม่งั้นไม่ได้ใส่ชุดแท็กซี่แล้ว <laughs> มันคล้ายๆกับเสื้ออะไรนะเสื้อสูทนะครับเป็นแต่ว่าเป็นเสื้อคลุมธรรมดาเป็นแบบลายผ้าคามนะครับผ้าคามนะครับแบบนี้สวย สวยมากๆค่ะใช่ครับผม
ครับ
เดี๋ยวรอแม่เขามารับออเดอร์นะครับเดี๋ยวรอแม่เขามารับออเดอร์เดี๋ยวเราคุยจนจบต่อนะ
ได้ทั้งบรรยากาศ ได้ทั้ง
เดี๋ยวใครสนใจนะครับเดี๋ยวใครสนใจเดี๋ยวค่อยขายนะครับ
เสื้อผ้าสีสันนะครับผม
เดี๋ยวขายตัวเท่าไหร่ 350เองครับผม
จาก ฝีปากไปนะครับผม
350พร้อมส่งนะครับผมถ้าเกิดว่าสั่ง2ตัวเกิดว่าสั่ง2ตัวตัวที่2ก็ค่าส่ง10บาทนะครับก็ประมาณ350นะครับแล้วก็บวกเพิ่มบวกค่าส่งอีก10บาทนะครับ ก็ประมาณนั้นเลยครับถ้าสั่ง 2ตัวนะครับ
ครับผมครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับผม
350 พร้อมส่งสั่ง2 ตัวก็
ก็เดี๋ยวไป
350เป็น 700แล้วก็710บาทนะครับเพิ่มเป็นค่าส่งนะครับ
รับ ปลาช่อนนะครับเอามา ลงอ่างนะครับผม
ถ้าเกิด 3ตัว
ครับเอามาเลี้ยงในอ่างนี้นะครับผม
ก็
ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง
3 ตัวเท่าไหร่วะ
อ้อพอเพียงด้วยนะครับผม
3 ตัวก็ 1,050 บาทนะครับ
ขอบคุณมากครับ